ร่วมสนับสนุนการทำงานของพรรคก้าวไกลอยุธยาค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ครับพวกเราพรรคก้าวไกลครับมาจัดบูธกิจกรรมครับล่ารายชื่อครับ ห้าหมื่น รายชื่อ เพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เรียกดูก่อนได้นะคะ
ครับแล้ววันนี้เราก็มีสินค้ามาจำหน่ายด้วยครับเป็นสินค้าที่ระลึกจาก พรรคก้าวไกลครับเป็นสินค้าเพื่อการระดมทุนครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดแกรนครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดแกรนครับเดี๋ยววันนี้เรา วันนี้ที่บูธของเราก็มีนี่ด้วยครับมีสสเต้ครับมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ด้วยครับ นี่ครับแล้วเรายังมีนะครับบูธ รับสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลครับท่านใดต้องการเป็นเจ้าของพรรคก้าวไกลต้องการเป็นผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลก็มาร่วมลงชื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลกับพวกเราได้เลยครับนี่ครับ บูธกิจกรรมของเราแล้วก็ยังมีบูธกิจกรรม นะครับลงชื่อ นะครับให้ครบ ห้าหมื่น รายชื่อครับเพื่อ นำ นำเสนอเข้าไปในรัฐสภานะครับ เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้ววันนี้เราก็มี สินค้ามาจำหน่ายครับเป็นสินค้าของพรรคก้าวไกลครับ และเป็นสินค้าเพื่อการระดมทุนครับทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับเป็นร่มครับแล้วก็มีเสื้อครับ เสื้อเราคือหนึ่งในสิบสี่ล้านเสียงนะครับแล้วก็มีเสื้อสีส้มครับแล้วก็มีกระเป๋าผ้าครับทุกท่านครับ แล้วก็มีทั้งสติกเกอร์มากมายหลายแบบเลยครับทุกท่านแล้วก็มีเข็มกลัดครับ
ก่อนได้นะคะ
ถ้าท่านใดสนใจสินค้ารีบมาดูมาชมกันนะครับที่ตลาดนัดแกรนครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่ตลาดนัดแกรนนะครับแล้วเราก็ยังมีนะครับเป็นบูธ ให้กำลังใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับทุกท่านครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้มาเขียนให้กำลังใจกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เชิญชวนครับพี่น้องครับมาร่วมเขียนกำลังใจให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนมาร่วม ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับสสเต้ครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ครับ
นะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาผู้ทรงอำนาจสูงสุดนะครับขอสวัสดีครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบขออภัย พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับเราขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียงนิดนึงครับอาจจะขอรบกวนใช้เครื่องขยายเสียงตรงนี้หน่อยขอรบกวนทุกท่านด้วยนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งขอเวลา หนึ่งหนึ่งหนึ่งคืนนะครับในการหา ใช้เสียงนะครับแต่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านชาวอยุธยาทุกท่านที่ให้การสนใจพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับขอขอขอบคุณจากใจครับ แต่สำหรับผลแล้ว ผมเชื่อว่าอยุธยานั้นเปลี่ยนไปแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะว่าพื้นที่ที่เรา อยู่กันอยู่ตรงนี้นั้นก็เป็นพื้นที่ที่เรามีคะแนนเลือกตั้ง ที่ได้รับ คะแนน ที่เป็นคะแนนที่ให้กับพรรคก้าวไกล ชนะเป็นอันดับหนึ่ง อยุธยาพิสูจน์แล้วครับ ว่า คนอยุธยาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คนอยุธยา อยากที่จะเปลี่ยนแปลงคนอยุธยายังมีความฝันยังมีความหวังอยู่ แล้วผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านก็สัมผัสได้เหมือนกัน ว่าอยุธยาก่อนวันที่สิบสี่พฤษภา กับอยุธยาหลังจากวันที่สิบสี่พฤษภานั่นมันต่างกันลิบลับเหลือเกิน ที่เราชอบเรียกกันว่ากลิ่นอายของความเจริญเนี่ยมันเข้าจมูกมันเริ่มที่จะได้กลิ่นขึ้นมา มากขึ้นจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ด้วยสถานการณ์การเมืองทั้งหมด พวกเราพร้อมจะทำอย่างเต็มที่ครับ สถานการณ์การเมืองเหล่านี้ พวกเราแค่บอกว่า พวกเราสบายมากกับเรื่องเหล่านั้น เพราะเรามาที่แห่งนี้ครับเรามาทำงานกับพรรคก้าวไกลเรามาร่วมกันเดินทาง เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ เราไม่ได้อยาก สร้างพรรคขึ้นมาเพื่อส่งใครไปเป็นสสเพื่อส่งใครไปเป็นนายกหรือใครไปเป็นรัฐมนตรีครับ แต่เราสร้างพรรคการเมือง เพื่ออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นประเทศที่คนไทยเท่าเทียมกันประเทศไทยเท่าทันโลกได้ผ่านระบบการเมืองผ่านระบบรัฐสภาผ่านระบบ ที่เป็นประชาธิปไตยผ่านระบบที่เป็นที่ยอมรับในสากลโลกเพื่อคอยขับเคลื่อนประเทศเรา นั่นคือเหตุผลที่เราเลือกใช้พรรคการเมืองในการขับเคลื่อนประเทศนี้ครับ แต่พี่น้องครับ การจะขับเคลื่อนได้นั้นมีแค่พรรคการเมือง อย่างพวกเราคงทำอะไรไม่ได้ครับหรือมีแค่พิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดียวมีแค่ธนาธรมีแค่ปิยบุตรคนเดียว ไม่สามารถทำอะไรเลยครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ เพราะว่าเรื่องที่พวกเราหวังนั้นมันใหญ่มากครับ มันใหญ่เกินกว่าที่หนึ่งคนทำสองคนทำหรือห้าคนจะสามารถทำได้ครับ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพวกเราพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคนเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าทุกท่าน เห็นแล้วครับว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง นั่นก็คือการเมืองที่อยู่ใกล้ตัวกับพ่อแม่พี่น้องที่สุดครับ การเมืองที่อยู่ใกล้ตัวพ่อแม่พี่น้องคืออะไรครับ ก็คือการเมืองที่เมื่อเดินออกมาก็เจอแล้วครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบาทหน้าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาที่เราดื่มที่เราใช้อยู่ทุกวัน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นการเมืองที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งสิ้นครับ และนั่นเราเรียกว่าการเมืองท้องถิ่นครับพ่อแม่พี่น้อง การเมืองท้องถิ่น ก็เป็นการเมืองอีกระดับหนึ่งที่พวกเราพรรคก้าวไกลตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะเราต้องบอกและต้องย้ำกันอีกครั้งครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้สร้างได้แค่ว่าส่งใครเข้าไปเป็นสส ส่งใครเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้พวกเราคนไทยเท่ากัน ทำได้เลยไม่สามารถทำได้ครับแต่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงถึงรากฐานเปลี่ยนแปลงถึงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงถึงท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงถึงชุมชนที่ใกล้ตัวของพวกเรามากที่สุดครับและนั่นคือการเมืองท้องถิ่นแต่พี่น้องชาวอยุธยาทราบหรือไม่ครับว่าพวกเราใกล้จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเร็วขึ้นครับแต่เป็นการเลือกตั้งซ่อมครับผมและเป็นเขตเลือกตั้งที่อยู่ใจกลางอยุธยามากที่สุดเลยนั่นก็คืออยู่ในพื้นที่เกาะเมืองครับการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับกินพื้นที่ตำบลประตูชัยอำเภอตำบล ท่าวาสุกีแล้วก็ตำบลคลองสะบัวครับเรากำลังจะมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ การเลือกตั้งซ่อมนี้ครับเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น แรกที่จะมาหลังจากที่มีการเลือกตั้งใหญ่หลังจากที่ผ่านวันที่ สิบสี่ พฤษภาไปครับพ่อแม่พี่น้อง การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ครับสำหรับผมและพรรคก้าวไกลรวมถึงคณะก้าวหน้า ไม่ได้คิดแค่ว่ามันเป็นการเลือกตั้งเพียงครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านไปเหมือนกับครั้งนี้ครับที่ว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผ่านการเลือกตั้งไปแล้วไอ้พรรคการเมืองพวกนี้มันยังมาทำอะไรกันอยู่ ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วได้สสกันไปตั้งเยอะตั้งแยะได้เกือบจะเป็นรัฐบาลเฮ้ยมันเจงจะมาทำงานอะไรกันอยู่หลังเลือกตั้ง มันจะมาตั้งบงตั้งบูธเจอพี่น้องประชาชนแบบนี้ไปอีกทำไม ใช่แล้วครับเพราะว่าพวกเราพรรคก้าวไกลเราหวังเห็นการเปลี่ยนแปลงครับเราหวังเห็น การปักธงทางความคิดที่กระจายไปสู่พ่อแม่พี่น้องทุกคนเราอยากเห็นวาระสังคมที่ก้าวหน้าก้าวไกลไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเราบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทางเลือกครับพี่น้องสิ่งนี้ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับประเทศไทยแต่เป็นเพียงทางรอดเดียวเป็นเพียงทางรอดเดียวเท่านั้นของประเทศไทยและอยุธยาครับ นั่นคือเหตุผลครับที่พวกเราอยากจะลุยต่อในทุกการเมืองทุกระดับชั้นครับ และขอย้ำอีกครั้งครับว่าการเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมันมาถึงเร็วกว่าที่พวกเราคิดครับและอยากจะให้พวกทุกท่านพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาได้ติดตามเพราะหลังจากนี้ก็จะมีการเลือกตั้งในปีหกแปดในปีหกแปดก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งเป็นภารกิจของพี่น้องชาวอยุธยาทุกๆท่านเลยนะครับแต่ครั้งนี้เป็นเหมือนครั้งรองก่อนครับพรรคก้าวไกลเราเลยบอกว่าครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมก็จริงครับเป็นการเลือกตั้งซ่อมก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าเลือกตั้งแล้วจะจบแล้วจบเลยครับแต่เราหวังครับว่าให้ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงครับพ่อแม่พี่น้องทุกการเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลง ที่สงบสุขที่สุด ที่ราบรื่นที่ประนีประนอมที่เรียบง่ายและมีฉันทามติตรงกันมากที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเราจะขออาศัยจังหวะนี้ครับ แสดงให้เห็นขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับเราจะขออาศัย จังหวะนี้ครับเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าอยุธยานั้นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนไปแบบไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมเปลี่ยนไปแบบที่ไม่เคยเป็นแบบที่พวกเราพรรคก้าวไกลหาเสียงไว้ ก่อนหน้านี้พวกเราหาเสียงไว้ยังไง พวกเราไม่คิดจะคืนคำต่อไปเราหาเสียงแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้นครับพ่อแม่พี่น้องแต่ประเด็นครับผมต้องบอกข่าวร้ายเลยต้องบอกข่าวร้ายว่าสิ่งหนึ่งที่ผมหาเสียงกับพ่อแม่พี่น้องไปแต่ผมไม่สามารถทำได้ครับ นั่นก็คือน้ำไม่ไหลครับ ไฟไม่ติดครับถนนไม่ดีครับ สิ่งนี้ผมทำไม่ได้ครับพี่น้องเพราะหน้าที่สสคือหน้าที่ในการออกกฎหมายครับออกกฎหมายให้กระจายอำนาจมาให้ท้องถิ่นครับแต่น้ำไม่ไหลไฟไม่ไหม้ถนนพังผมไม่สามารถไปสั่งหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ว่าให้ไปแก้โดยด่วนสิ่งนี้ผมทำไม่ได้ครับพี่น้อง แต่ผมอยากขอรบกวนครับผมขอเอาคนมาช่วยหน่อยครับพี่น้องเอาคนมาช่วยรับใช้ชาวอยุธยาเอาคนมาช่วยทำให้เห็นว่าอยุธยานั้นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆและเปลี่ยนแบบไม่มีวันหวนกลับมา เปลี่ยนไปแบบที่เราอยาก เราได้ลั่นวาจาเราได้ให้คำสัญญาไว้กับพ่อแม่พี่น้องครับผมต้องการคนเพิ่มคนผมต้องการคนที่มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาเพิ่มครับเพราะฉะนั้นผมเชิญชวนครับท่านใดที่อยู่ตำบล ประตูชัยตำบลท่าวาสุกีและตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับหรือท่านใดมีคนรู้จักที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับบอกกับผมให้หน่อยครับว่ามีการเลือกตั้งซ่อมครับและพวกเราครับ ส่งผู้สมัครด้วยแต่พวกเราขออนุญาตส่งในนามคณะก้าวหน้าครับคณะก้าวหน้า เราขออนุญาตส่งคุณวรศักดิ์ครับพรสำลิด ลงสมัครสจ อำเภอพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ครับที่จะมีในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับตรงนี้มันสำคัญยังไงครับเพราะมันทำให้ผมเนี่ยทำงานง่ายขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยประสานงานในระดับจังหวัดได้ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่จริงๆครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมันจะดีแค่ไหนครับว่ามีถ้าหากมีพวกเราพรรคก้าวไกลพวกเราสีส้มคอยรับใช้พ่อแม่พี่น้องยกกำลังสองยกกำลังสามยกกำลังสี่ไปเรื่อยๆจะดีแค่ไหนถ้ามีพวกเราคอยรับใช้คอยอำนวยความสะดวกคอยประสานงานเพื่อให้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันแก้ปัญหาที่เป็นเรื่องของสาธารณะให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ครับ วันนี้ผมจึงอยากจะขอมาแนะนำตัวกับว่าที่ผู้สมัครของเราครับแต่แน่นอนครับ ผมในฐานะสสครับก็ยังย้ำคำเดิมครับยังขอยึดมั่นสิ่งที่เคยหาเสียงไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเราจะทำการกระจายอำนาจกระจายงบประมาณมาให้กับท้องถิ่นครับเราไม่ใช่แค่ว่าส่งผู้สมัครอย่างเดียวนะแต่ผมเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้อำนาจของท้องถิ่นแล้วก็งบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยมันสามารถเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นพวกเราพรรคก้าวไกลเราขอยืนยันอีกครั้งครับไม่ว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้เป็นยังไงครับไม่ว่าพวกเขาจะคิดว่าพวกเราจะเพลี่ยงพล้ำจะทำอะไรไม่ได้หรือจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ครับแต่พวกเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดฤดูกาลใบไม้ผลิที่ผ่านมาแล้วได้ครับพวกเขาไม่สามารถหยุดเมล็ดพันธุ์ที่ฝังลงไปในดิน แล้วได้ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นครับพวกเราพรรคก้าวไกลย้ำอีกครั้งว่าไม่ว่าตำแหน่งแห่งหนใดจะทำงานอย่างเต็มที่ครับจะทำงานให้คุ้มที่พ่อแม่พี่น้องคาดให้พ่อแม่พี่น้องหวังกับพวกเราไว้ครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่อยากจะขอนำเสนอเลยคือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นที่ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งแห่งหนใดจะทำงานอย่างเต็มที่ครับ จะขอ ยืนยันอีกครั้งว่าต้องปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันได้ครับผมขอเชิญท่านได้รู้จักกับว่าที่ผู้สมัครสจของผมครับ สจตำบล คลองสะบัวตำบล ท่าวาสุกีและตำบลประตูชัยครับขอเชิญคุณวรศักดิ์พรสำริดครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมผมเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกอบจพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งครับเป็นเลือกตั้งซ่อมนะครับผม ก็รู้สึกดีใจและยินดีครับที่ได้รับความไว้วางใจจากพรรคก้าวไกลโดยส่งผ่านทางคณะก้าวหน้าครับผมนายวรศักดิ์พรสำริดครับชื่อเล่นชื่อเอกครับผม ก็เป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งครับอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับผมเป็นสามตำบลนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับผมเป็นตำบลประตูชัยครับตำบลท่าวาสุกรีแล้วก็ตำบลคลองสามบัวนะครับ ก็ขอให้ประชาชน เลือกตั้งผมเข้าไปนะครับเพื่อจะได้ร่วมเสนอและผลักดันนโยบายด้านสาธารณะ สาธารณประโยชน์ครับเรื่องการขนส่ง ครับผมแล้วก็เรื่องแสงสว่างครับ เรารู้สึกว่าอยุธยาครับ การเดินทางครับยังไปไม่ทั่วถึงนะครับผมเลยอยากให้ทุกคนครับร่วมกันและช่วยกัน เลือก ผมครับผมเป็นตัวแทนให้ประชาชน ได้รับใช้ครับ ซึ่งผมดูแล้วว่าตอนนี้นโยบายอ่าแล้วก็การขนส่งมวลชนนะครับผม ยังไม่ทั่วถึงตามจุดต่างๆในหลายพื้นที่ครับผมแล้วก็แสงสว่างตอนนี้ก็ยังไม่ดีพอครับยังไม่ทั่วถึงครับยังไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีครับผมก็ผมขอโอกาสไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ และนี่ก็คือ ว่าที่ผู้สมัครของเรานะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมครับวันนี้ครับเรายังมีกิจกรรมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับสินค้าที่ระลึกครับจาก พวกเราพรรคก้าวไกลครับแล้วก็มีบูธนะครับสำหรับสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลครับ นี่เลยครับและอย่าลืมครับทุกท่านครับเชิญชวนครับมาร่วมลงชื่อครับเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญครับให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถูกร่างขึ้นโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับทุกท่านครับ เราต้องการห้าหมื่นรายชื่อครับ โอเคครับเชิญชวนครับมาเจอกันที่ตลาดนัดแกรนนะครับแล้วยังไงวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันที่ตลาดนัดแกรนครับ